เฮ้ย เขาจะให้โปเกมอนกับผมเหรอฮะ ตัวนี้นี่น่ารักจัดนะเอ้ย สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับโปเกมอน Shield วันนี้ก็เป็น DLC ใหม่เหมือนเดิมนะฮะ The Isle of Armor ฮะอันนี้เป็นตอนที่ 27 แล้วฮะ ทีนี้เนี่ยคือครั้งก่อนผมก็เสียดายนะฮะ ที่เราเลือก Squirtle มาแล้วไม่ได้เลือกอีกตัวมาใช่ไหมฮะ แต่ว่าพอดีผมเนี่ยมีอยู่แล้วฮะ ผมก็เอาบับเบิลซอมาจากภาคเก่านะฮะ ทีนี้จะเอามาใช้แล้วกันนะแทนคาราบ้าไปแล้วกันนะ ทีนี้ตัวเนี้ยผมชอบมาก คือเขาเป็น type normal ใช่ไหมฮะ แล้วก็ skill เขาตอนนี้เนี่ย เหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรดีๆเท่าไหร่ฮะ อาจจะเอาท่า Earthquake เข้ามาใส่ด้วยฮะ เดี๋ยวกดใส่ไปเลยแล้วกันนะ พอดีผมมีเยอะมากเลยนะพวก skill พวกนี้เนี่ย ก็เดี๋ยวทีนี้จะเอาท่า Endure ออกแล้วกันนะฮะ เป็นท่าแรกฮะ ท่า Earthquake นี่ก็ถือว่าแรงพอใช้ได้อะนะฮะ พลัง101เลยฮะ แล้วจาก part ที่แล้วเนี่ยเหมือนกับว่าเราจะต้องมาคุยกับมัสตาร์ดนะ ว่าไงฮะเนี่ย เอ้ยทำไมมันมีเอเวอรี่อยู่ด้วยล่ะฮะ มัสตาร์ดก็ขอบคุณเราทั้งสองคนนะที่มาคุยกับเขาอะนะ เอเวอรี่ก็บอกว่าตอนที่มัสตาร์ดบอกว่าเขาอยากจะคุยด้วยเนี่ยเขารีบมาเลยฮะ ทีนี้มัสตาร์ดก็บอกว่าคือเขาตัดสินใจแล้วว่าสองคนนี้เนี่ยจะต้องไปที่ Master Dojo ฮะ ให้ทำอะไรเอ่ย เขาบอกว่ามันเป็นบททดสอบอันสุดท้ายแล้วฮะ คือว่าเอเวอรี่เขาก็ตกใจเลยฮะเขาบอกว่าเอ้ยแบบทดสอบอันสุดท้ายน่าจะยากนะเนี่ย ทีนี้ขอถามหน่อยแล้วกันนะว่าต้องทำอะไรอะเนี่ย เราทั้งสองคนเนี่ยก็ผ่านบททดสอบที่2มานะฮะ คือเราทั้งสองคนก็ดูเหมือนกับว่าจะแข่งขันกัน แล้วก็ทำให้ทั้งคู่เนี่ยแข็งแกร่งขึ้นด้วย มันก็อาจจะถึงเวลาแล้วฮะที่เราทั้งสองคนเนี่ยควรจะสู้กันนะ แล้วก็สู้กันแบบที่ใช้โปเกมอนไดนาแม็กซ์ด้วยนะ ให้เราสู้กันเองอีกรอบแหละฮะ คือผมก็สู้กับเขาค่อนข้างจะบ่อยเหมือนกันนะก่อนหน้านี้เนี่ยมัสตาร์ดก็บอกว่าคนที่ชนะเนี่ยก็จะทำบททดสอบอันนี้ผ่านนะ คือผ่านได้แค่คนเดียวเองอะนะฮะ จริงๆผมก็อยากให้เขาผ่านเหมือนกันนะเพราะเห็นเขาเนี่ยอยากจะเป็นแบบ gym leader ในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยฮะ คือว่ามัสตาร์ดเขาก็บอกนะว่าเดี๋ยวคนที่ชนะเนี่ยจะได้ Secret Armor ด้วยฮะ ทีนี้การต่อสู้เนี่ยจะอยู่ที่ Master Dojo ข้างหลังตรงนั้นนะอยู่ในประตูนั้นนะที่เราเข้าไปไม่ได้ฮะ คือในนั้นเนี่ยจะมี Power Spot ด้วยเราสามารถ Dynamax Pokemon ได้ฮะ เอเวอรี่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะรีบไปเลยฮะ เขาจะต้องไปนั่งสมาธิไปแบบตั้งจิตนิดนึงอะนะฮะ เขาต้องการจะชนะให้ได้ฮะ รีบจัดๆนะฮะเนี่ย เดี๋ยวผมจะรีบตามไปแน่นอนแหละฮะ รีบเกินนะคนคนนี้เนี่ย ทีนี้มัสตาร์ดก็บอกว่าเอเวอรี่คนนี้เนี่ยจริงๆเขาก็เก่งมากเลยนะฮะเขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์นะแต่ว่าบางทีมันก็ทำให้เขาขี้เกียจนะฮะบางทีเนี่ยเวลาเขาฝึกซ้อมที่โดโจนี้เขาก็ไม่ได้ฝึกซ้อมจริงจังอะไรเท่าไหร่ฮะแต่ตอนนี้มันเหมือนจะเปลี่ยนไปฮะหลังจากที่เราเนี่ยมาถึงที่นี่นะ ทำไมต้องเป็นเพราะผมล่ะฮะเหมือนเรามาทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะต้องแบบแข่งขันอะไรเงี้ยนะแต่มัสตาร์ดก็บอกว่าก็ไม่อยากจะให้แบบเขามานั่งอิจฉาเราแบบนี้นะฮะ เหมือนมัสตาร์ดเขาจะรู้เรื่องเยอะเหมือนกันนะเอ้ยเขานั่งทำอะไรฮะเฮ้ยเขาถือแบบจอย Nintendo Switch อยู่เนี่ย เขาเล่นเกมอะไรอะนั่นน่ะ เฮ้ย เขาบอกอะไรฮะเขาบอกว่าเอ้ยอย่ายืนตรงนั้นเนี่ยเขามองจอไม่เห็นน่ะนะ ขอโทษนะฮะชิลเกินนะเนี่ยมานั่งเล่นเกมเลยเหรอเนี่ยทีนี้ ผมอาจจะไม่ต้องคุยกับใครแล้วนะเดินเข้าไปสู้เลยแล้วกันนะเอ้ยนี่มันฉากเหมือนเมื่อก่อนเลยเนี่ยฉากเหมือนกำลังจะเข้าไปสู้ในยิมอะไรอย่างเงี้ยนะเอ้ยขอผิวปากก่อนแล้วกันนะ ผิวปากเรียกความมั่นใจก่อนนะผิวไปอีกที ขออีกสักทีได้ไหมเอ่ย เดินเข้าดีกว่า เฮ้ย สนามใหญ่มากเลยนะเนี่ย ไม่มีคนมาดูเลยเหรอฮะเอ้ย เอเวอรี่ จะวิ่งมาหาผมทำไมฮะเนี่ยไปรอตรงนั้นก็ได้นะ เขาบอกว่าเอ้ยเรามาสักทีนะเนี่ยถ้าเขาชนะเราได้เนี่ยเขาจะได้ Secret Armor ด้วยฮะแล้วเขาก็น่าจะไปเป็น Psychic Type Gym Leader ได้ด้วยนะ คือผมเนี่ยก็อยากจะให้เขาไปเป็น Gym Leader เหมือนกันนะฮะแต่ว่าผมต้องชนะฮะเขาก็จะเอาโปเกมอนที่เก่งที่สุดมาสู้กับเรา นี่จริงๆผมก็ไม่ได้เอาโปเกมอนที่เก่งที่สุดของผมมาด้วยนะทีนี้มัสตาร์ดก็บอกว่าเราทั้งสองคนก็ดูเหมือนจะพร้อมแล้วนะ คนนี้ก็บอกว่าขอให้โชคดีนะ ขอบคุณมากเลยฮะ มัสตาร์ดก็บอกว่าก็มาเลยฮะ มาฮะอยากจะสู้มากนะฮะตอนนี้เนี่ยคันไม้คันมือฮะ แต่ว่าสู้ที่นี่เนี่ยก็ไม่ได้มีคนดูเยอะเท่าไหร่นะฮะเขาก็พูดเหมือนเดิมฮะบอกว่าบททดสอบสุดท้ายนี้เนี่ยคือการต่อสู้ของเราสองคนนะ เตรียมพร้อมอยู่แล้วฮะผมเนี่ย ไหนเอ่ยเขาส่งตัวอะไรฮะ โพนิต้าเหรอฮะ แล้วเขามีแค่4ตัวเองด้วยนะ อย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องเจอตัวของผมก่อนนะ ตัวโพนิต้าของเขานี่เหมือนจะทำให้ Battlefield มันเป็นแบบ psychic ไปเลยนะฮะ ทีนี้ผมคิดว่าผมยังไม่ Dynamax หรอกฮะ เดี๋ยวจะขอใช้ท่า Earthquake ท่าใหม่ดูก่อนแล้วกันนะ เฮ้ย จังหวะนี้ Psybeam ฮะ ก็ถือว่าแรงใช้ได้นะ แต่เจอท่านี้ไปฮะ แต่ว่าจริงๆเลเวลเขาก็เยอะกว่าผมด้วยนะ ขอใช้อีกทีหนึ่งไปฮะ เป็นไงเอ่ย เกือบตายเลยฮะเนี่ย Earthquake ไปอีกรอบหนึ่งฮะ พื้นสั่นเสีย เป็นไงฮะ critical hit ด้วยฮะรอบนี้ สวย แล้วก็ level up กันด้วยฮะ ทีนี้ตัวต่อไปของเขาคือคาดาบ้าใช่ไหมฮะ ผมเปลี่ยนตัวด้วยฮะ ขอใช้เป็นตัวนี้แล้วกันนะวีโนซอร์ฮะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ผมเนี่ยย้ายมาจากโปเกมอนโฮมนะฮะ ย้ายมาจากภาคเก่าฮะ นี่เลยฮะ มาเจอกับผมได้ฮะ ตัวนี้ไม่น่าจะเท่าไหร่ฮะ เพราะตัวผมเลเวลเยอะกว่านะฮะ ทีนี้ขอใช้ท่านี้แล้วกันนะ เฮ้ย โอ้โห แต่ตัวเขาแบบ speed เยอะมากเลยนะ เอ้ย แรงจัดๆนะ super effective เนี่ยเขาบอกว่าเป็นไงฮะ อันนั้นเป็นท่า super effective เลยนะ เจอท่านี้ของผมบ้างฮะ one shot one kill ไปฮะ เรียบร้อย แล้วก็บาสทอยของเรา level up เลยฮะแต่ผมลืมไปฮะ ลืมไปว่าบาสทอยของเราเนี่ยเวล 44 เองด้วยนะ ลืม level up มาฮะ ทีนี้ตัวต่อไปขอใช้สกาโมนี่แล้วกันนะ ทีนี้ลืมดูนะฮะว่าตัวต่อไปของเขาคือตัวอะไรฮะ แต่ไม่เป็นไรฮะ ตัวสวูแบทฮะ น้องค้างคาวตัวนี้ต้องเจอ Brave Bird ของผมฮะ ใช้ท่า Brave Bird ฮะ Air Cutter ฮะไม่เท่าไหร่ฮะ นี่เลยฮะ Brave Bird ฮะ พุ่งใส่หน้าไปฮะ เลยครึ่งหลอดเลยนะ ท่านี้แรงจริงฮะ คือผมก็โดนมากับตัวเองอะนะฮะ ทีนี้เอ้ย เกือบตายเหมือนกันนะเนี่ย จัดต่อฮะ ไปต่อฮะ ท่านี้สวยจริงฮะ เรียบร้อย ทีนี้ตัวสุดท้ายของเขาตัวอะไรอะเนี่ย เหมือนจะเป็นสโลโบฮะ คือมันแปลงร่างแล้วใช่ไหมเอ่ย อย่างนี้ผมใช้น้องคุกกี้แล้วกันนะ อยากจะลองเอาน้องคุกกี้มาสู้ดูนะ มาฮะเจอตัวหลักที่ผมใช้มาตั้งแต่แรกฮะ ตัวนี้เหรอเนี่ยสโลโบตัวนี้ก็เป็นตัวของเมืองนี้นะฮะร่างมันเลยจะแตกต่างจากภาคเก่าๆนะฮะทีนี้ไดนาแม็กซ์ไปเลยแล้วกันนะ มาเลยฮะ ต้องเจอน้องคุกกี้ของผมฮะ ปาลูกบอลไปฮะ มาแล้วฮะ เหยียบพื้นสั่นไปฮะ อาละวาดจัดฮะจังหวะนี้เนี่ย มาฮะสโลโบของเขา จะไดนาแม็กซ์เหมือนกันใช่ไหมเอ่ย เพิ่งเคยเห็นท่าเขาเหมือนกันนะเนี่ย ตัวเบลเลอร์เลยอะนั่นน่ะ เฮ้ยแต่สโลโบก็เท่เหมือนกันนะจริงๆผมก็มีนะผมมีสโลโพกนะ อาจจะเอามาแบบแปลงร่างเหมือนกันก็ได้นะทีนี้เตะลูกบอลไฟไปฮะ เป็นไงฮะ เหมือนจะไม่ค่อยเจ็บซะงั้นเลยอะเนี่ย แล้วท่าของเขานี่เป็นท่าแบบน้ำด้วยเหรอฮะเฮ้ย โอ้คือเขามีท่าน้ำด้วยนะ แบบนี้นี่อาจจะแย่สำหรับเราฮะเพราะน้องของเราเนี่ยเป็นธาตุไฟนะแต่ไม่เป็นไรฮะใช้ไปอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ รอบนี้เขายิงสวนมาอีกรอบหนึ่งฮะ โอ้โหเฮ้ย รอบนี้แรงกว่าเดิมอีกฮะ super effective เลยนะ เตะลูกบอลไฟกลับไปเหมือนเดิมฮะ ก็ถือว่าสูสีมากเลยนะเนี่ยเลือดเราแบบเท่าๆกันเลยฮะ ทีนี้อันสุดท้ายผมขอใช้ท่านี้แล้วกันนะ Air Stream ฮะ ท่านี้เร็วกว่าด้วยฮะ เรียบร้อยไหมเอ่ย เรียบร้อยฮะ เสียใจไหมเอ่ย คือเอเวอรี่เขาก็เก่งจริงอะนะฮะเอ้ยจังหวะนี้ level up รัวๆเหมือนเดิมฮะ กลับมาร่างเดิมแล้วฮะ แต่น้องของเราเนี่ยก็ยังไม่ได้ใจแกจะแม็กซ์เลยนะ เศร้าเลยใช่ไหมฮะเขาบอกว่าเขาอยากจะไปขังตัวเองเลยนะหลังจากแพ้ให้เราฮะ บัสตาร์ดก็บอกว่าจังหวะนี้เราเป็นคนชนะฮะเราเป็นคนผ่านบททดสอบที่3แล้วฮะ ทุกคนก็ดีใจเลยนะคือการต่อสู้นี้มันก็สนุกมากฮะกีนี้เนี่ย เราทั้งสองก็ใส่สูตรนะเอเวอรี่บอกว่าเอ้ยคือเขาเนี่ยแพ้แล้วนะฮะมันก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากเลยฮะคือเขาก็ไม่คิดนะว่าเราเนี่ยอายุน้อยแบบนี้เนี่ยเก่งกว่าเขาซะงั้นเลยนะฮะแล้วมันก็อาจจะถึงเวลาของเขาฮะที่เขาเนี่ยน่าจะต้องล้มเลิกความคิดที่จะเป็น gym leader ฮะเอ้ย ไม่ต้องล้มเลิกก็ได้เนี่ยแค่พยายามต่อไปนะเมื่อก่อนนี้เนี่ยผมก็ชนะฮอปตลอดเลยนะแต่ฮอปเขาก็ไม่ได้ล้มเลิกนะเขาก็ยังแบบฝึกฝนไปเรื่อยๆฮะแล้วทีนี้เขาบอกว่าสิ่งที่เขาทำไปต่างๆเนี่ยเขาอาจจะโดนไล่ออกจากโดโจนี้ด้วยซ้ำฮะเขาก็บอกให้เราเนี่ยไปบอกกับ master ได้เลยฮะว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันแย่มากเลยนะเอ้ย ผมไม่บอกก็ได้ดิฮะคือว่ามันไม่จำเป็นต้องบอกนะผมจะไม่บอกฮะคือว่าเขาก็ดูเหมือนไม่ได้เป็นคนที่เลวร้ายอะไรเท่าไหร่นะเขาก็รู้สึกแย่เลยฮะเขาเหมือนกับเป็นผู้ร้ายเลยนะมัสตาร์ดก็บอกว่ามันคือความแข็งแกร่งของเราฮะที่เราสามารถชนะเขาได้นะคือเราเนี่ยก็มีความเมตตาให้กับคู่ต่อสู้ของเราแล้วก็โปเกมอนด้วยนะ จังหวะนี้เอเวอรี่เขางงเลยฮะ มัสตาร์ดเขาบอกว่าเขาต้องขอโทษด้วยนะขอโทษแทนเอเวอรี่ด้วยฮะที่เอเวอรี่เขาทำตัวแบบนี้สิ่งที่เขาทำเนี่ยก็ผิดมากเลยฮะแต่ว่าเขาก็แค่ไม่ต้องการที่จะแพ้ให้กับคู่ต่อสู้ของเขานะเพราะเขาก็เป็นคนที่ขยันเหมือนกันนะ คือจริงๆเขารู้อยู่แล้วเหรอฮะเนี่ยเหมือนมัสตาร์ดเขาจะเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดอยู่แล้วนะฮะทีนี้เอเวอรี่ก็ขอบคุณมากเลยฮะแล้วเขาก็ขอโทษเราด้วยนะ ทีนี้บทลงโทษของเอเวอรี่เนี่ยก็คือว่าเอเวอรี่จะต้องดูแลโปเกมอนที่โดโจนี้ไปอีก6 เดือนเลยฮะ6 เดือนเลยเหรอฮะนานจัดนะเนี่ย แล้วก็ต้องดูแลคนเดียวด้วยนะแต่เอเวอรี่ก็สงสัยเลยบอกว่าเอ้ยแค่นั้นเองเหรอฮะคือถ้าช่วยดูแลแล้วเนี่ยก็จะยกโทษให้เขาใช่ไหมฮะ มัสตาร์ดเขาก็ยกโทษให้อยู่แล้วฮะ ดีเลยฮะเนี่ย แต่ว่าทีนี้เราจบบททดสอบแล้วต้องยังไงต่อฮะ คือเขาก็ รู้สึกภูมิใจในเราทั้งสองคนด้วยนะแล้วฮันดี้เขาบอกว่าเขาเหมือนน้ำตาจะไหลเลยอะเนี่ย คือการต่อสู้นี่มันสุดยอดไปเลยฮะ ทีนี้มัสตาร์ดก็เรียกเราฮะเขาบอกว่าเราเนี่ยทำได้ยอดเยี่ยมมากเลยนะฮะเราเนี่ยก็ทำบททดสอบครบหมดแล้วฮะ แล้วเราก็จะได้ Secret Armor ฮะ มันคืออะไรฮะอยากจะเห็นแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาขอเวลาแป๊บหนึ่งฮะเดี๋ยวเขาไปเตรียมให้ก่อนนะ ได้เลยฮะผมจะรอนะฮะทีนี้เอ้ยเอเวอรี่เรียกเราทำไมฮะเนี่ย เขาก็เขาให้ League Card เรามาฮะ ก็จริงๆ League Card เขาก็ไม่เป็นไรอะนะเก็บไว้ดูก็ได้ฮะถ้าเมื่อก่อนเป็นของบีทเนี่ยผมจะปาทิ้งเลยนะเขาก็ได้เห็นความแข็งแกร่งของเราแล้วฮะ ทีนี้Secret Armor คืออะไรอะเนี่ย ขอเลยได้ไหม เขาบอกว่าทำให้คนแก่รอแบบนี้ไม่ดีนะฮะเนี่ยผมก็รีบมาแล้วนะฮะ เขาจังหวะนี้เขาก็จะให้ Secret Armor แล้ว เฮ้ย ทำไมมันเป็นโปเกบอลเหรอฮะ เฮ้ย เขาจะให้โปเกมอนกับผมเหรอฮะ ตัวนี้นี่น่ารักจัดนะเอ้ย โพสท่าด้วยฮะกีนี้ เหมือนจะเป็นธาตุ fighting อะนะตัวนี้เนี่ยเป็นธาตุแบบต่อสู้ฮะ เอ้ย เอ้ยอย่าหนีสิฮะ เหมือนเขาจะเขินหรือเปล่านะฮะเนี่ย มาเจอผมครั้งแรกอะนะ เป็นน้องหมีนะฮะ มัสตาร์ดก็บอกว่าโปเกมอนตัวนี้เนี่ยคือ Secret Armor ของ Master Dojo ฮะและเขาก็ชื่อว่า Kubfu อะนะ คือเขาเนี่ยก็ตัวเล็กมากนะฮะแต่ว่าถ้าเราฝึกฝนเขาเนี่ยเขาก็จะเป็นโปเกมอนที่แข็งแกร่งได้ฮะ จะให้ผมรับเลี้ยงต่อไหมเอ่ย เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยมันมี potential มากเลยนะแต่เขาก็อาจจะเขินไปนิดนึงอะนะฮะคือเขาเนี่ยต้องสร้างความมั่นใจให้มันมากกว่านี้ก่อนนะทีนี้มัสตาร์ดก็บอกว่าเขาก็คิดอยู่นะฮะว่าถ้าเขาเนี่ยส่งตัวนี้ไปประจนภัยกับเราเนี่ยเขาก็อาจจะแข็งแกร่งได้มากกว่านี้เยอะฮะเขาก็จะให้เรามาเลยอ่ะเนี่ย มันนี่เลยเดี๋ยวผมจะดูแลอย่างดีแน่นอนนะ มาฮะ Kubfu ท่าเดินนี่น่ารักจัดๆนะ กลายเป็นโปเกมอนของผมแล้วเนี่ยอยากจะรู้เลยนะว่าแปลงร่างแล้วจะเป็นหน้าตาแบบไหนฮะก็เป็นธาตุ fighting จริงๆด้วยฮะ ก็ถ้าอย่างนี้เนี่ยเอาเข้ามาในปาร์ตี้เลยฮะ บอกว่าผมต้องการจะใช้เลยนะอาจจะเอาตัวนี้ออกไปฮะไม่เอาแล้ว ทีนี้มัสตาร์ดก็บอกว่าอย่างแรกที่เราต้องทำเนี่ยเราจะต้องเป็นเพื่อนสนิทกับ Kubfu ให้ได้ก่อนนะคือ Kubfu ตัวนี้เนี่ยก็ไม่เคยออกไปประจนภัยข้างนอกเลยนะฮะถ้าเราให้เขาเนี่ยออกไปเดินเล่นอย่างนี้เนี่ยเราอาจจะสนิทกันมากขึ้นก็ได้ฮะ แล้วจะให้ออกไปเดินเล่นยังไงอะเนี่ยเฮ้ยทีนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะให้นักเรียนทั้งหมดเนี่ยคอยออกไปช่วยดูด้วยนะอาจจะให้พวกเขาเนี่ยมาคอยสู้กับเราใช่ไหมเพราะว่าการต่อสู้เนี่ยจะทำให้โปเกมอนของเราเนี่ยสนิทกับเรามากขึ้นนะและเขาก็จะให้เราเนี่ยสามารถเอาโปเกมอนออกมาเดินเล่นข้างนอกได้ฮะโดยที่ไม่ต้องอยู่ในโปเกบอลตลอดนะ อย่างนั้นเลยเหรออยากจะลองมากเลยฮะเนี่ยเขาบอกว่าเราสามารถกลับมาได้ทุกเมื่อฮะ ได้เลยฮะ ไปฮะเดี๋ยวทีนี้เนี่ยผมจำได้ว่าผมไปดูมาคือเราเนี่ยจะต้องเอาเขามาอยู่ตัวแรกฮะเขาถึงจะออกมาเดินเล่นกับเราได้นะ ทีนี้ขอคุยกับเอเวอรี่หน่อยฮะเขาบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาคิดว่าเขาจะต้องแข็งแกร่งกว่านี้ให้ได้ฮะ ฝึกฝนไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เก่งเองแหละฮะ ทีนี้เอ้ย ฮันนี่บอกว่าอะไรฮะเหมือนเขาจะคิดกับตัวเองฮะเหมือนเขาต้องการจะหาคนมาช่วยเขาฮะ ช่วยเรื่องอะไรเอ่ยลองคุยสิฮะ เขาบอกว่าเอ้ยเราเป็นคนที่เขาต้องการจะเจอพอดีเลยฮะเนี่ยเขาถามว่าเราเคยไปเก็บวาสไหมเอ่ยเคยสิฮะเขาก็บอกว่าเราก็โปรมากเลยนะฮะเนี่ยคือตอนนี้ธุรกิจด้านวาสเนี่ยมันเป็นสิ่งที่กำลังแบบน่าสนใจมากเลยนะฮะและคนที่มีวาสเยอะๆเนี่ยก็น่าจะสำเร็จนะ คือจะเอาไปทำอะไรอะเนี่ยที่ผ่านมาเขาก็พยายามเก็บวาสอยู่นะแต่ลูกของเขาเนี่ยเป็นแนวแบบชอบอยู่บ้านนะเลยไม่ค่อยออกไปเก็บเท่าไหร่นะมันก็เลยยากนะที่จะมีวาสเยอะๆฮะทีนี้ถ้าเรามีวาสเยอะเนี่ยเขาอยากจะขอฮะแต่เขาก็ไม่ได้ขอฟรีนะฮะเขามีอะไรแลกเปลี่ยนอยู่ฮะ จะให้อะไรเอ่ย เขาบอกว่าถ้าเรามีก็มาคุยกับเขาฮะไหนฮะลองคุยดูสิฮะผมจะเลือกไปที่แชร์วาสแล้วกันนะเขาก็ถามว่าเราให้เขาได้เท่าไหร่เอ่ย ตอนนี้ผมมี 28,000นะเอาไป10,000ก่อนเลยแล้วกันนะเอาไปฮะ ไม่เท่าไหร่หรอกฮะเดี๋ยวค่อยไปหาเพิ่มนะเขาบอกว่าถ้าให้มาเกิน 5,000 เนี่ยเขาสามารถทำ hairstyle ให้เราใหม่ได้ฮะ แล้วเหมือนเขาจะโทรไปหาใครไม่รู้ฮะเขาโทรไปหาที่แบบร้านตัดผมอ่ะนะเขาก็ถามฮะว่ามีแบบทรงผมใหม่ๆไหมเอ่ย จังหวะนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวที่ร้านตัดผมเนี่ยจะส่งคนมาที่นี่ฮะ แล้วก็อ๋อประตูนี้ผมยังไม่เคยเข้าไปเลยนะเหมือนข้างในจะเป็นร้านตัดผมอ่ะนะเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะต้องลองเข้าไปดูฮะ แล้วเขาบอกว่าถ้าเข้าไปเนี่ยเขาห้ามเอากล้องเข้าไปด้วยนะแล้วก็ห้ามคุยด้วยฮะในห้องนี้ ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ professional เกินนะเนี่ยแล้วทีนี้เขาบอกว่าคือตอนนี้เราก็ให้มาถึง10,000ด้วยนะเขาก็จะสั่งโลโทมิ Terminal ด้วยฮะเฮ้ยคืออะไรฮะ เขาโทรไปที่โปเกมอนเซ็นเตอร์ฮะ เขาก็จะสั่งซื้อโลโทมิ Terminal นะ ไหนเอ่ย เจ้าตู้นี้มาที่นี่เลยเหรอฮะ อ๋อ แบบนี้ผมก็สามารถแบบย้ายโปเกมอนจากตู้นี้ได้ด้วยนะ แต่ทีนี้เหมือนฮันนี่บอกว่า เอ้ย มันดูแปลกๆนะฮะเนี่ย เหมือนมีอะไรเขียนอยู่ที่จอด้วยฮะ ที่จอก็เขียนว่าขอบคุณมากนะที่ซื้อโลโทมิมา แต่ว่าเราจะต้อง install ด้วยฮะ คือมันยังไม่มีซอฟต์แวร์เลยนะ เราก็จะต้องสั่งซื้อซอฟต์แวร์ด้วยฮะ ฮันนี่บอกว่า เฮ้ย ต้องซื้อด้วยเหรอเนี่ย คืออาจจะต้องใช้วัสเพิ่มอีกฮะ นี่มันเหมือนโดนหลอกกันเลยนะฮะ เขาบอกว่าเขาขอโทษด้วยนะ แต่เขาก็อยากจะให้โลโทมิอันนี้เนี่ยมันทำงานได้ฮะ แล้วมันต้องใช้อีกเท่าไหร่อะเนี่ย เหมือนจะใช้ไม่ได้จริงฮะ ถ้างี้ขอดูทรงผมได้ไหมฮะ อ๋อ แล้วเราสามารถ restore โปเกมอนได้ด้วยฮะ เหมือน heal เลือดอะนะ งั้นก็กด heal ไปเลยฮะ แต่ฉากมันมืดแบบนี้ มันไม่เห็นนางพยาบาลเลยอะนะ คิดถึงนางพยาบาลนะ ทีนี้ขอดูทรงผมด้วยฮะ เขาถามว่าอยากจะเปลี่ยนอะไรเอ่ย ขอดูทรงผมหน่อยฮะ ราคา 3,000 อะนะ คือตอนนี้เราใช้อันนี้อยู่ฮะ เป็น man bun อะนะ ก็ดูเข้ากับสไตล์ของโดโจที่นี่ แต่ว่าผมอยากจะลองเปลี่ยนบ้างนะ อันนี้อะไรเอ่ย mohawk เลยเหรอฮะ mohawk นี่ยาวจัดด้วยนะเนี่ย ทีนี้อันต่อไปอันนี้อะไรเอ่ย ทรงนี้ ผมคิดว่าทรงเดิมก็น่าจะดีสุดแล้วเหรอฮะเนี่ย ถ้างี้ก็ไม่เป็นไรแล้วกันเนี่ย เหมือนเสียเงินฟรีเลยอะเนี่ย ทีนี้เดี๋ยวขอเดินออกไปข้างนอกหน่อยแล้วกันเนี่ย อยากเห็นเนี่ย ไหนเอ่ยโปเกมอนของเราเดินด้วยกับเราไหมฮะ น้อง Kubfu เดินกับเราจริงนะเนี่ย เราสามารถคุยกับเขาได้ด้วยอะเนี่ย แล้วถ้าสมมุติว่าผมเปลี่ยนตัวอื่นเนี่ยมาอยู่ตัวแรกจะได้ไหมฮะ ขอลองเปลี่ยนดูสิฮะ เอาน้องคุกกี้ของเรามาตัวแรกเลยฮะ เป็นไงฮะ น้องซินเดอร์เลสของเรานี่ตัวสูงเท่าเราเลยนะฮะเนี่ย ใช้ได้เลยฮะ ถ้าอย่างนี้ผมคิดว่าวันนี้ผมขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะ แล้วมาพบกับผมแล้วก็ Pokemon Shield ได้ในตอนหน้านะฮะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันเหมือนเดิมนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปฮะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ